You're my sweetest
ดีท็อกช่วงเวลาไหนดีที่สุดนะคะ เพราะว่าการดีท็อกเนี่ยส่งผลต่อร่างกายไม่เหมือนกันมาฟังกันค่ะว่าเราควรจะดีท็อกเพื่ออะไรช่วงเวลาไหนกัน
It's true. There's no mountain
ในช่วงเช้านะคะ ตั้งแต่ตี 5จนถึงเที่ยงนะคะ หรือว่า ในขณะที่เราท้องว่างหรือก่อนอาหารเช้านะคะ จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดความอ้วนแล้วก็ลดพุงค่ะ
I'll be
ช่วงบ่ายนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายสามนะคะ จะช่วยในเรื่องของ ระบบย่อยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการช่วยในเรื่องของระบบย่อยในลำไส้เล็ก
Whenever you need.
ช่วงเย็นเวลาใดก็ได้ในขณะที่ท้องว่างจะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการในเรื่องของระบบย่อยลดพุงลดความอ้วน
I love you
เมื่อทราบช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการดีท็อกซ์แล้วมาดูสูตรในการดีท็อกซ์คลิปถัดไป